ดังไฟแรงกินดังไฟทำอาหารทำกับขา้าวเนาะ พี่ t ล่อยที่เรือเ่ยเอาไว้ใช้ ลุกแล้วลุกแล้วกำลังติดก่อไฟกำลังติดเด็กฝุ่นกระตุกท่านผู้ชม ขนก็โตกเนาะขนล,ลิ้นพายุเข้าดังไฟติดแล้วเนาะขอบใจหลายๆเด้อที่มาเบิง่งมาชมน้ำกันเนาะเทคนิคดั่งไฟแบบง่ายๆที่ใส้อยู่ประจำเนาะภว่าัติยู่ที่ใดเนาะการดั่งไฟมันก็มีประวัติความเป็นมาแต่สบัยโบาราณนแหละสมัยตกนะกอนเนาะ สมัยก่อนน้องค้นประถมบูหานเพื่อนกกจะเอาหมักหินน้องหมากหินมาทับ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 ค่ะเอาหมากหินมาทับมาทับน้องให้มันเกิดเป็นไฟแล้วก็ใส้ขีดอยไม่เศษน้อยๆอะไรเนาะก็ก่อไฟได้คือกันเนาะสมัยนั้นบุันมีกับไฟเนาะแสดงว่าเบิกอ่าคันจะเว้าแล้วเนาเป็นศิลปอารยธรรมเนาะวิวัฒนาการของมนุษย์เฮาแหไะเนาะ มาแต่สมัยปฐมบูหานคุณเนาะการดังไฟเนาะเข่าป่าเข่าดงใส่หมักหินเนาะทับกันให้ออกกระแสไฟแล้วก็ใส่ผ้อยอะไรผ้อยไม้ผอยเศษน้อยเนาะมันระติดเนาะมีมาแต่สมัยบูหานนักการเนาะใครก็คงจะเคยได้เรียนได้อ่านเนาะเกี่ยวกับวิชารประวัติศาสตร์เนาะ ก็จะสวิวัฒนาการมนุษย์เราตั้งแต่สมัยทานีคนและเนาะจึงไก่พันธ์ุมาเป็นมนุษย์เนาะแล้วก็เริ่มหู้ไส้ไฟเนาะหู้ลาเนื้อลาซัดอืมกินสัต์เนาะลาซัต์เป็นอาหารพอหู้ดังไฟแล้วก็เอามาปิง้งมาจีมันก็หอมก็หวนก็แซบคนเก่าเนาะ ดังนั้นแหละเนาะก็เอาเว้าเว้ายอยประมาณจะมีลมสู่กันฟังเนาะจริงๆถ้าจะเล่าเป็นเรื่องเป็นราวมันก็มีเอกสารมีหนันงสือเนาะกานผูชม <c oughs> เอาขอบใจหลนายเด้อที่มาเบึงมาชมน้ำกันเด้อเนาะถ้่ว่ามา,ายย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์ให้แน่สอง่อเป็ดสา,าวลาวเนาะวิธีของสา,าวลาวเนาะวันนี้ก็จะดังไฟหนึ่งอาบุญยังหนึ่งเข่าเนาะแต่งอยู่ขัากินโอ้ยเป็ดก็มาบนแล้มุมเมส ขอบใจเด้อที่มาหับเพลิงหับมนมตงกันเนาะ